ค่ะ
คุณเท้าพิสมัยปลาบู่ทองนะ
ใช่ค่ะตอนนั้นเล่นเป็นคุณเท้า
อันนี้ถ้วยรางวัลอะไรบ้างเนี่ยครับพี่
คนดีของสังคมค่ะแล้วก็ศิลปินส่งเสริมวัฒนธรรมดีเด่นนะคะลูกกตัญญู เยอะมากเลยค่ะหลายรางวัลแล้วก็
ลองให้เขาเข้าไอ้นั้นสิหนูของ แบบแม่นั่นไม่ได้เหรอคะไม่ใช่
อันนี้รูปของพี่เจนเองเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะรูปของเจนเองเลยค่ะตอนที่ยังไม่ป่วยอะค่ะ
นี่คืออยู่บ้านกันกี่คนนะ
ใช่ค่ะ
สามน้าแล้วก็แม่แล้วก็ตัวเขา
ไม่ต้องไปลงเขาเขาบอกเขาไม่รู้จัก
ถ่ายงานที่ไหนครับ
คือออกมาดึงเป็น
อันนี้รู้สึกว่าไปที่เชียงใหม่อะค่ะแล้วก็ไปถ่ายรูป
พี่เจนครับ
ที่ไนท์มาร์เก็ต ค่ะ ไนท์พลาซ่าจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เป็นรูปที่สวมชุดไทยส่วนอันนี้ก็เป็นของขวัญที่ FC เขาให้วันเกิด เมื่อหลายปีที่แล้วเป็นรูปนาฬิกาค่ะ เรียนรู้จักกับท่านแล้วก็ช่วงนั้นนะคะพี่แหววนะคะหรือยายแหววอะค่ะหวังดีตีสิบท่านทำอยู่แล้วก็ท่านป่วยเหมือนกันนะคะก็เลยหาพิธีกรที่มี character ใกล้เคียงกันพี่ต้อท่านก็หามาหลายท่านนะคะสุดท้ายก็มาจบที่เจนเจนก็ได้รับโอกาสนั้นค่ะก็ได้ทำพิธีกรตีสิบมาโดยตลอดก็เลยใช้ยายหวังดีตีสิบเนี่ยแหละค่ะยังไงก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทางรายการตีสิบนะคะคุณวิทยวัฒน์ที่เคยให้โอกาสดิฉันแม้กระทั่งเทปเดียวค่ะก็ทำให้ดาวดวงนี้จรัสแสงนะคะแต่ตอนนี้ดาวดวงนี้อับแสงแล้วค่ะแต่ก็ไม่เคยคิดว่ามันเป็นปัญหานะคะเจนมองว่าต้องขอบคุณสิ่งที่เกิดขึ้นค่ะมาทำให้เรามีกำลังใจแล้วก็ได้เห็นว่าใครรักเราจริงไม่รักเราอะไรแบบนี้ค่ะค่ะ
ค่ะซึ่งละครเรื่องล่าสุดเนี่ยคือทางพี่ได้แสดงเรื่องอะไรคะ
แม่นาคพระโขนงค่ะ
เป็นตัวไหนคะ
ของพี่แฮกเหมือนกันเป็นอีทุยค่ะขายเหล้าโรงนะแม่นาคก็คือคุณขวัญอุสามณีค่ะแล้วก็พ่อมากก็เป็นน้องนิวชัยพลค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
สนุกมากค่ะเรื่องนี้ตอนนี้ก็เริ่มมีอาการป่วยแล้วนะคะเริ่มผอมแล้ว ก็เริ่มแบบ
อืม
แสดงออกมาได้แบบ inner ได้ไม่เต็มที่อะค่ะทราบเลยว่าแย่เลยเรารู้เลยว่า ประสิทธิภาพในการทำงานของสมองเราเนี่ยมันลดลงเยอะมาก
ค่ะ
ค่ะแต่
ที่พี่ป่วยเนี่ยคือเป็นอะไรคะพี่โรคประจำตัว
เป็นเนื้องอกที่สมองค่ะ
เป็นเนื้องอกที่สมองค่ะ
ค่ะ แต่ก่อนที่จะทราบนะคะว่าเป็นเนี่ยคือเกิดอาการกล้ามเนื้ออ่อนแรงซีกซ้ายก่อนค่ะ
อืม
ซึ่งเนื้องอกอยู่ที่ซีกขวาอย่างที่เรียนให้ทราบเนี่ยค่ะให้ดูได้เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คืออันนี้คือผ่ามาแล้วนะคะ
ผ่ามาแล้ว
ใช่ค่ะ
คือผ่ามาแล้วนี่กี่เดือนนะคะ
ได้ ตั้งแต่เดือนเมษาค่ะ
ตั้งแต่เมษาปีที่แล้ว
ค่ะจนถึงวันนี้ก็เกือบปีอะค่ะ
เกือบปีค่ะ
ใช่ค่ะและ
แล้วทีนี้พอ
ค่ะ
ผลข้างเคียงแล้วทีนี้พอเวลาเราผ่าเนื้องอกที่สมองแล้วทีนี้ตาของพี่เป็นไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ ก็ไม่เห็นเลยค่ะเลือนลางแล้วก็มืดสนิทเราก็เลยถามว่าเอ้ยทำไมโรงพยาบาลไม่เปิดไฟเลยมืดเลยอะไรเงี้ย
ค่ะ
แล้วกลับมาอยู่ที่บ้านค่ะก็ถามคุณแม่ว่าทำไมไม่เปิดไฟเลยอยู่กันมืดๆคุณแม่บอกก็เปิดแล้วเนี่ยบอกเปิดเลยมืดตื้อๆเลยลูกหิวข้าวแล้วเนี่ยคือเราไม่เห็นเลยค่ะเราไม่ทราบเวลาอะไรเลย
อืม ค่ะ อืม
เราก็คิดว่ามันอาจจะเป็นเพราะว่าคุณแม่เขาประหยัดไฟหรือโรงพยาบาลเขาอยากให้ผู้ป่วย ICU เนี่ยได้พักผ่อนหรือเปล่า
อืม
สุดท้ายก็ต้องกลับไปที่โรงพยาบาลอีกครั้งนะคะ
อืมที่ไปรักษานี่คือรักษาที่โรงพยาบาลไหนคะ
เกษมราษฎร์รัตนาธิเบศรค่ะด้วยสิทธิประกันสังคม
อืม อืมไปนอนรักษาตัวอยู่ที่นั่นนานไหมคะ
ใช่ค่ะ นานเหมือนกันค่ะเกือบเดือนค่ะกว่าจะได้กลับมาอยู่ที่บ้าน
อืม ค่ะ
ใช่ค่ะพอกลับมาอยู่ที่บ้านก็เป็นคุณแม่ค่ะที่คอยดูแล
อืม
ตอนนั้นก็คือแย่มากเลยนะคะเดินไม่ได้นอนจมอึจมฉี่ขอโทษคุณผู้ชมด้วยนะคะที่กำลังฟังอยู่เพราะว่ามันขยับตัวไม่ได้เดินไม่ได้เลยค่ะ
อืม ค่ะ
แต่ที่ดิฉันเดินได้แล้วก็มีชีวิตอยู่เนี่ยต้องกราบขอบพระคุณบารมีของคุณแม่มากๆค่ะเพราะท่านคอยนวดคอยบีบคอยเก็บอึคอยเช็ดปัสสาวะมันทำให้ดิฉันทราบว่าความรักที่แท้จริงน่ะคือความรักของแม่ค่ะ
อืม อืม
ไม่มีใครรักเราเลยส่วนคนอดีตเคยรักค่ะนอกจากทำร้ายดิฉันเสร็จแล้วก็หนีไปเลยค่ะทิ้งไปเลยค่ะไม่สนใจใยดีเลยค่ะ
ที่เขาทำร้ายเราเนี่ยคือเขาทำร้ายยังไงคะ
ใช่ค่ะ คือเขาผลักนะคะเกิดจากการทะเลาะกันตอนนั้นต้องเรียนอย่างนี้ค่ะว่าช่วงโควิดนะคะเชื่อว่าหลายๆครอบครัวเกิดสภาวะแน่นอนเงินขาดมือค่ะงานก็ไม่มีนะคะแล้วเขาก็ออกจากงานเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ใช้จ่ายจากเราคนเดียวไหนจะค่าส่งคอนโด
ค่ะ
ส่งรถอะไรเงี้ยค่ะก็เถียงกันก็เกิดโทสะจริตก็ผลักดิฉันล้มลงศีรษะก็เลยไปกระแทกกับ
อืม
ที่ ก็เรียกว่าอะไรนะคะที่พักประตูค่ะไม่ให้ประตูกระแทกจริงๆก็ไม่อยากพูดถึงเรื่องนี้ค่ะแต่อันนี้ดิฉันคิดว่าน่าจะเป็นสาเหตุเนื่องจากว่าศีรษะเรากระแทก
อืม อืม
จนกลายเป็นเลือดคั่งในสมองแล้วมันก็ปูดขึ้นมาแล้วก็ไม่ได้ไปหาหมอเพราะว่าไป
อืม อืม
search ว่าล้มใหม่ๆเนี่ยยังไม่ต้องไปหาหมอไม่ทราบว่าเข้าใจถูกหรือเปล่านะคะเผื่อคุณผู้ชมดูอยู่แล้วก็เกิดเข้าใจผิดอันนี้อย่าเพิ่งฟังเจนค่ะแต่สำหรับเจนตอนนั้นคือเราไม่มีเงินด้วยค่ะที่จะไปพบแพทย์ก็เลยใช้วิธีการธรรมชาติคือกินยาแก้ปวด
อืม ค่ะ อืม
แล้วก็นอนรักษาตัวอยู่ที่คอนโดก็เริ่มต้นเลยไหมคะย้อนกลับไปเลยเนาะ
ค่ะ
ถ้าย้อนกลับไปเข้าวงการบันเทิงได้เพราะว่า Socialcam ค่ะ
อืม
ถ้ารู้จักกันดีนะคะ Socialcam เนี่ยก็จะมีหลายๆท่านที่ดังเนาะคือเจนก็เล่นแต่งเอาชุดคุณยายมาแต่งค่ะแล้วก็โพสต์ลงใน Socialcam หลังจากนั้นก็ได้โอกาสจากรายการตีสิบค่ะให้ไปออกรายการคู่กับเยแหววนะคะเป็นช่วงคนดังใน Socialcam ค่ะซึ่งตอนนั้นเจนก็ใช้อัตลักษณ์ของคุณยายหวังดีนะคะในการนำเสนอในเรื่องของการให้ธรรมะเป็นทานคือการให้กำลังใจด้วยธรรมะค่ะแบบง่ายๆแบบเข้าถึงง่ายโดยสะดวกค่ะ
ค่ะ
หลังจากนั้นก็ได้รับโอกาสจากดร.ชัยแฮกวโรรงค์สิริสุขค่ะท่านผู้บริหารฝ่ายผลิตละครนะคะของสถานีโทรทัศน์ IPM TV เป็นจาดาวเทียมจานส้มอะค่ะ ท่านก็กรุณาเมตตาเจนนะคะให้ไปเล่นในบทของ ขุนเท้าพิสมัยเรื่องแรกเลยคือปลาบู่ทองค่ะ เป็นละครจักรวงๆนะคะหลังจากนั้นก็ได้เล่นเรื่อยมาเลยค่ะทั้งละครจักรวง ทั้งไปสัมภาษณ์รายการต่างๆ แล้วก็เป็นพิธีกรต่างๆค่ะ แต่รายการที่ทำให้เจนโด่งดัง แล้วก็มีชื่อเสียงมากที่สุดก็คือ รายการมนุษย์ป้าพาเที่ยวค่ะ ซึ่งได้เป็นพิธีกรเต็มตัว อันนี้ออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ช่อง 5 นะคะ เป็นคุณยายหวังดีค่ะ คือแต่งเป็นยายแล้วก็พาไปเที่ยวทุกที่ในเมืองไทยค่ะ แต่ละที่ที่ไปเนี่ยก็สวยงาม แล้วก็มีวัฒนธรรมการกินการอยู่ที่ดีมากๆค่ะ ออกอากาศวันพุธนะคะ เจ้าของรายการคือพี่เต้าชาติชายแก้วสว่างค่ะ ทุกท่านยังไงนะคะที่เมตตาเจน
โอ้เวลาเดินลงก็ต้อง
หวังว่า ใช่
พาดอย่างเงี้ยคำบันไดเอานะพี่นะ
ใช่ใช่ค่ะ ด้วยไม้เท้าขาว
ใช่ไหมดึงที่เขาไว้
อันนี้ที่สมอง
ค่ะ อันนี้ไม่มีกระโหลกแล้วค่ะ เพราะว่าไม่ใส่ละกลัวผ่าแล้วมองไม่เห็น ก็เปิดไว้อย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าผมก็ค่อยๆยาวแล้ว แต่ปกติเวลาออกมาข้างนอกก็จะใส่วิก
อืมดีใจไหมครับพี่เจน
ค่ะ
ดีใจไหมครับพี่
มันได้
ดีใจค่ะที่ได้รับโอกาสจากทุกๆท่านต้องขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
อืม
เจนกำลังคุ้นคิดอยู่ว่า เอ๊ะ เราจะทำยังไงดีว่าอะไรเงี้ย
อืม
เพราะว่าพี่ๆใน Facebook ตอนนี้เขาก็ไปถ่ายละครไปอะไรกัน
อืม
ค่ะ ก็มาให้กำลังใจกัน ไม่ว่าจะเป็นน้องตวงเป็นใครต่อใคร
นี่ถ้าหายแล้วตั้งใจจะไปเล่นละครต่อไหมครับพี่
เล่นค่ะ ไม่ทิ้งเลยค่ะ เพราะว่ารักมาก รักงานการแสดงที่สุด แล้วก็จะไปเป็นจิตอาสาช่วยเหลือคนพิการอะไรเงี้ยค่ะ ตามที่ตั้งใจไว้ ค่ะ และขัง เด็กนักเรียนหรือว่าคนพิการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ผู้ด้อยโอกาสคนชราเนี่ยอยากให้เขามีความสุข
อืม อืม
ค่ะเพราะเราเชื่อว่าการให้เราจะได้สิ่งที่ดีกลับมา
อืม อืม
เพราะว่าการที่อยู่คนเดียวมันเหงามากเลยค่ะ แล้วมันก็แบบ รู้สึกว่าแบบ ชีวิตมันไม่มีคุณค่าเลยค่ะ เหมือนเราทำประโยชน์ให้ใครก็ไม่ได้ค่ะ ใช่ แต่เจนก็เลยคิดว่าสักวันหนึ่งอ่ะเจนจะได้รับสิ่งดีๆ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเมตตาเจน แล้วก็ทำให้เจนกลับมาเป็นปกติอีกครั้ง แล้วก็จะได้ทำในสิ่งที่เจนตั้งใจไว้อะ มันจะประกอบด้วยคนที่ตาบอดสนิท คนที่สายตาเลือนลางอย่างเจนนะคะ คนที่จอประสาทตาเสื่อม คนที่กำลังจะตาบอดตลอดชีวิตก็มีค่ะ อย่างของเจนเนี่ยคือเจนยังมีโอกาสที่จะกลับมามองเห็น เพราะว่าสายตาเจนเลือนลาง แต่มันก็เป็นอุปสรรคอยู่ดีอะค่ะในการที่จะทำให้เรามีชีวิตปกติ เพราะเราเคยเห็นมาก่อนนะคะ ใช่พอเจนได้เข้าไปศึกษาตรงนั้นเจนก็เลยบอกว่าถ้าวันหนึ่งเจนมีโอกาสที่จะเป็นจิตอาสาหรือกลับมาเรียนตามตรงนะคะ ก็อยากจะเรียนถึงผู้จัดต่างๆนะคะ แล้วก็ผู้ใหญ่ทุกท่านผู้มีอุปการะคุณทุกท่านถ้าเมตตาเจนสงสารเจนนะคะ อย่างเช่น ให้โอกาสเจนได้ไปแสดงในสิ่งที่เจนรัก ได้ไปในรายการประกวดร้องเพลงโชว์ความสามารถต่างๆนะคะ เพราะเจนสามารถที่จะร้องเพลงได้ค่ะ ทั้งเพลงไทยเพลงจีนเพลงภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยค่ะ เจนรักที่จะแสดงในอาชีพนี้ แล้วก็จะตายไปพร้อมกับอาชีพนักแสดงค่ะ และจะขอเป็นนักแสดงที่ดีนะคะ ที่จะมีสัมมาทิฏฐิ จะไม่ทำอะไรให้เสื่อมเสียวงการบันเทิงแน่นอนค่ะ ค่ะ เอาเพลงกล่อมลูกเนาะ เอเอเอ เอเอเอ นึกว่าเพลง แม่นี้จะเหตุเพลงกล่อม ว่าขวัญเอ้ยขวัญมาอย่าห้องไห้งองแงพี่บ้านพี่เรือนปกปักดูแลลูกแม่หลับให้สบาย เอาแค่นี้ก่อนละกันนะ ว่า มันทำให้สมองส่วนการรับภาพมองเห็นนะคะทำให้เห็นภาพเลือนลางนะคะทุกท่านจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วเป็นยังไงตาบอดหรือเปล่าตาไม่ได้บอดนะคะคือเป็นอาการของคนตาบอดค่ะ อันนี้คือภาษาทางการแพทย์ที่เขาแจ้งมานะคะซึ่งมีโอกาสที่จะกลับมามองเห็นได้แต่อาจจะไม่ถึง 100% นะคะคำนี้อาจจะทำให้หลายๆคนตกใจนะคะคือมันอาจจะทำให้รู้สึกว่าการมองเห็นไม่ปกติเนี่ยไม่เท่า 100% เนี่ยจะเป็นอย่างไรคืออาจจะเห็นเรือนรางแต่สามารถใช้ชีวิตประจำวันได้เช่นขับรถได้อ่านคืออยากจะมาบอกให้ทุกท่านว่าให้ดูแลรักษาสุขภาพร่างกายกันให้ดีนะคะอย่าปล่อยกายปล่อยใจไปตามกาลเวลานะคะเพราะเราไม่รู้เลยว่าวันหนึ่งข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของเรานะคะซึ่งจริงๆเจนก็อยากจะเปิดให้เห็นนะคะว่าศีรษะของเจนเนี่ยเจนสวมหมวกอยู่ นะคะอาจจะเป็นภาพที่ไม่ค่อยน่าดูเท่าไหร่ความจริงก็คือความจริงอะค่ะนี่นะคะ บริเวณสมองที่ผ่าไปก็กะโหลกไม่ได้ใส่นะคะขออนุญาตสวมหมวกดีกว่าเนาะจะได้เห็นอะไรที่มันดูดีกว่านี้นะคะเนาะอันนี้ก็คิดถึงทุกท่านและอยากจะกราบขอบพระคุณนะคะหลายๆคนเลยนะคะที่ส่งกำลังใจมาห่วงใยมากๆนะคะไม่ว่าจะเป็นพี่ต้อชาติชายแก้วสว่างนะคะที่คอยโทรมาสอบถามรายละเอียดตีสิบค่ะไม่ใช่คุณยายหวังดีคุณยายหวังดีคือเจนนะคะก็ดีใจมากๆเลยค่ะแล้วถามว่าแล้วทำไมพิมพ์ได้แล้วทำไมสามารถไลฟ์สดได้ก็เจนใช้โปรแกรม TalkBack นะคะมันเป็นโปรแกรมที่ช่วยสำหรับคนตามองไม่เห็นหรือว่า คนพิการทางสายตานะคะให้ได้มีโอกาสได้เข้ามาในโลกของโซเชียลค่ะฉะนั้นวันนี้เจนมาเนี่ยเจนไม่ได้มาขอเวทนาหรือขอรับบริจาคอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะแต่เจนจะมาขอโอกาสจากผู้ใหญ่ผู้จัดนะคะแล้วก็ ผู้ที่มีอุปการะคุณทั้งหลายที่จะกรุณาเมตตามอบโอกาสในการทำงานให้กับเจนค่ะโดยเห็นว่าความสามารถของเจนนั้นยังมีอยู่นะคะก็สามารถนำไปแลกเป็นค่าครองชีพได้ซึ่งค่าครองชีพเนี่ย ขอโทษค่ะก็จะมาใช้ในชีวิตประจำวันนะคะเพราะว่าทุกวันนี้นะคะ คุณแม่ของเจนนะคะท่านก็หมดเงินไปกับเจนเยอะมากกับการดูแลรักษาเจนนะคะและที่ศีรษะเนี่ยนะคะ อีกหน่อยผมมันก็ขึ้นค่ะความงดงามมันก็จากโลกนี้ไปนะคะแต่ตราบใดที่เรายังมีลมหายใจอยู่ค่ะเราจะทำอย่างไรล่ะคะให้เราอยู่ได้อย่างมีความเป็นปกติสุขมีความสุขและก็เป็นประโยชน์ต่อสังคมนะคะ นั่นแหละค่ะเจนจึงตัดสินใจมาไลฟ์สดในวันนี้นะคะเพื่อที่จะเป็นวิทยาทานนะคะบอกกับทุกท่านที่รักเจน FC ทุกคนผู้ติดตามทุกท่านนะคะว่าอย่าประมาทในการใช้ชีวิตและอีกหนึ่งสิ่งนะคะควรจะทำมากๆก็คือประกันชีวิตหรือประกันสังคมค่ะถามว่านี่มาสนับสนุนการขายประกันหรือว่า ต่างๆนะคะ ที่ต้องการวิทยากรในการให้กำลังใจหรือ inspiration หรือจิตอาสาใดๆก็ตามค่ะ เกี่ยวกับตาบอดเนี่ยนะคะเกี่ยวกับโรคทางสายตาไม่กี่นาทีนี้ดูเวลาได้
เข้าไปทำงานจนแม่รู้บ้าง
อืม
เลยค่ะ
ค่ะซึ่งเราก็ขอความเมตตาต่อทางผู้ใหญ่
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
อืม
คือถ้าทางผู้ใหญ่เขายังมองเห็นความสามารถของเราอยู่
ใช่ใช่ค่ะ
เราก็อยากจะได้แบบงานเข้ามาอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ค่ะยินดีค่ะ ใช่เลยค่ะ คือเจนไม่ได้จะมาแบบขอรับบริจาคเงินอะไรเงี้ยค่ะ เจนอยากเอาความสามารถไปแลกค่าครองชีพ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ยิ่งให้ยิ่งได้ค่ะ คือถ้าเขาเห็นว่าเราเนี่ยทำอะไรได้บ้าง เราก็ไปทำเพื่อแลกเงินมา
ค่ะ
ตอบแทนความกตัญญู ตรงนี้ขออนุญาตนะคะ ก็เจนอยากจะขอกราบขอบพระคุณคุณแม่นะคะ ที่กรุณาเมตตาเลี้ยงเจนมาตั้งแต่เกิด จนวันที่เจนป่วย ไม่ว่าเจนจะเคยพูดให้แม่เสียใจ หรือว่าทำร้ายจิตใจยังไงก็ตามแม่ก็ไม่เคยโกรธ ให้อภัยลูกเสมอ แล้วก็ดูแลลูกเป็นอย่างดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัดเล็บขบนะคะ แล้วก็อาบน้ำเก็บอุจจาระเช็ดปัสสาวะเช็ดเนื้อเช็ดตัว เดินไปมีแต่คนมองว่าเป็นคนพิการแต่แม่ไม่เคยรังเกียจลูกเลยจูงมือลูกไปหาหมอตลอดเวลาทั้งที่แม่ก็อายุเยอะแล้ว และล่าสุดค่ะ ก็ไปทำงานที่ต่างจังหวัดเนาะก็โดนเขาว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าไม่อดทนไม่อะไรเลย แม่ก็รู้ว่าลูกก็ตาบอดใครเขาจะจ้าง ซึ่งเป็นคำพูดที่ทำให้เรารู้สึกเสียใจมาก แล้วลูกก็รู้สึกว่าลูกผิดมากที่พาให้แม่ไปลำบาก ไม่มีที่ไหนจะมีความสุขเท่าที่บ้าน แล้วก็ไม่อยากให้แม่ไปไหน ลูกพยายามจะหาเงินเพื่อให้แม่อยู่กับลูกตลอดไป ลูกขอขมากรรมขออโหสิกรรมถ้าหากลูกเคยทำให้แม่ไม่สบายใจ ขอให้แม่ได้โปรดอโหสิกรรมให้กับลูกคนนี้ด้วยเถิดค่ะ
ครับ คุณแม่มีอะไรอยากจะฝากบอกลูกสาวไหมครับ
ก็อยากให้เขาสู้ๆให้กลับมาเหมือนเดิมค่ะ จะได้ไม่ลำบากสักวันแม่จากไปเขาจะได้ดูแลตัวเองได้
ครับอืม
ค่ะ
ก็เป็นกำลังใจให้
ให้
สู้ๆนะคุณ
สู้ๆค่ะ สู้ๆให้กำลังใจ
นะ โอ้